โหมดใหม่โคตรยากต้องบอกว่าการอัปเดต Hunty Zombie รอบนี้มีทั้งอาวุธใหม่และก็โหมดใหม่ใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงเล่นยากแค่ไหนต้องมาดูคลิปนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hunty Zombie ครับและนี่คืออัปเดตประจำสัปดาห์นะครับอัปเดตที่ สิบสอง นั่นเองซึ่งต้องบอกว่าอัปเดตรอบนี้เดี๋ยวเขาก็มีของใหม่มาให้เราเช่นเคยนะครับและซึ่งเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆไล่ดูกันไปนะครับว่าของใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับน่าสนใจยังไงนะครับเริ่มแรกจากของที่อยู่ในมือผมเลยนะครับนี่คืออาวุธใหม่นั่นเองเป็นอาวุธระดับ Legendary นะตอนแรกก็ตกใจนะครับว่าเป็น Legendary จริงเหรอเพราะว่านี่ครับนี่ข้างๆค้อนเนี่ยเขามีนี่นะครับเป็นตุ๊กตาหิมะนะเป็นตุ๊กตาหิมะรูปของ Prefect นะก็คือคนเจ้าของเกมเนี้ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยคิดว่านึกว่าเป็นอาวุธระดับ Divine นะตอนแรก spoil มาแต่ที่ไหนได้นะครับเป็นอาวุธระดับ Legend เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าทุกคนสามารถหยิบจับมาได้แต่พอมันเป็น Legend เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะมันจะแบบเก่งยังไงนะซึ่งอาวุธเนี้ยวิธีการได้มาก็เหมือนเดิมนะครับก็คือให้เราเปิดสุ่มได้เลยเนาะก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้เราสุ่มเนี่ย Sledge Sledgehammer นะครับเราก็มากดสุ่มตรงนี้ได้เลยนะ แล้วต่อมาครับหลังจากมีการอัปเดตอาวุธใหม่เข้ามานะครับเขาก็เพิ่มโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะเออนั่นซึ่งมันจะเป็นโหมดที่ชื่อว่า Payload Mode นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูแต่ว่าก่อนจะไปดู Payload Mode ครับเรามาดูของใหม่อีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับ Payload นี่ครับนี่คือร้านค้า Payload นะซึ่งของรางวัลเนี่ยเราก็จะต้องไปหาแต้มใน Payload Mode มานะครับแล้วก็นี่เอามาแลกตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของท่าเต้นแล้วก็ของเอาไว้สุ่มต่างๆนะทั้งอาวุธอ่า perk นะครับอะไรต่างๆเราก็มาสุ่มกันได้ซึ่งนอกจาก Payload Shop เนี่ยที่ของมันมีจุดตรงเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยของมันดูไม่น่าสนใจเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า Payload เนี่ยเรายังต้องลงอยู่นะถามว่าทำไมเพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบใหม่นะครับเป็นระบบ Tree นะเขาเรียกว่านี่กดเลยเนี่ยเขาจะเรียกว่า skill tree นะครับก็คือเนี่ยเรากดเข้าไปเนาะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยไปหาแต้ม skill นะไปหาโทเค็นเนี่ยมาอัพเนาะนี่มาอัพพวกนี้นะครับเนี่ยแต่ละอันนะเขาก็จะบอกนะครับว่าอ่าถ้าอัพไปแล้วเนี่ยจะได้อะไรเสียอะไรเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นสายแหละอันนี้ก็จะเป็นสาย เอ ที เค อันนี้ก็จะเป็นสาย cri นะต้องบอกว่าใครเนี่ยอ่าอยากเพิ่มความเก่งให้ตัวเองการที่จะเล่นโหมดใหม่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเด็ดขาดนะสำหรับ Payload Mode นะเออ ซึ่งวันนี้นะครับหลังจากที่เราได้อาวุธมาแล้วนะแล้วก็มาดูเดี๋ยว Payload Shop แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองด่านใหม่กันนะครับว่าไอ้ด่านใหม่ที่ว่าเนี่ยไอ้ Payload เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับซึ่งนี่ครับเนี่ยเนี่ยเราก็สร้างเหมือนเดิมเลยนะกดเข้ามาเลือก Payload นะครับนี่เราก็จะเป็นด่านที่ชื่อว่า City นั่นเองนะครับเราเข้าแบบโซโล่เลยนะครับเฟี้ยวๆอ่าตอนนี้เราก็เข้าด่านมาแล้วนะครับนี่ เฮ้ยมันคือด่านอะไรเนี่ย อ๋อเราต้องดันรถนะทุกคนเราต้องดันรถ โอเคอ่าเราเก็บตรงนี้อันนี้อ๋อมีของให้เก็บด้วยนะ อ่ามีของให้เก็บด้วยเอ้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 ยอ๋อรถเราอุ้ยอุ้ยสกอุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย อุ้ย skill กว้างอยู่นะโอ้โหระดับ legend นึกว่าจะไม่โหด อืมโอ้โหสอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถเราจะพังรถเราจะพัง โอ้รถเราจะพังนี่ skill skill อู้ ปาเลยปาเลยเฮ้ยผมว่าผมเปลี่ยนอาวุธดีกว่านะ อ๋อโอเคเราอ๋อมาโอเคเราฟันตรงนี้ได้ ปึ๊บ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  นี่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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อต้องจัดการเราต้องจัดการตรงนี้โอเค ปึ๊บโอ้โหไม่ได้ใช้นาน ปึ๊บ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 โอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกเองพวกเองอย่าอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ อย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ อ๋อเราต้องซ่อมด้วยทุกคนโอ้โหเล่นยากนะเนี่ยเล่นคนเดียวนี่ ยากอยู่นะครับ ปึ๊บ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 เอ้าเรียบร้อย เรียบร้อยเลย Mission Fail โอ้โห อ่ะขอลองอีกรอบขอลองอีกรอบนะครับว่ามันจะไง ปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บถ้าเรามาที่ก่อนเลยได้ไหม ปึ๊บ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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น อย่าอย่าอย่าทำรถอย่าทำรถเราอย่าทำรถเรา อย่าทำรถเราอย่าทำรถเราเราขอร้อง ปึ๊บปึ๊บอ่านี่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 ไอ้ข้างหน้าไอ้ข้างหน้า อืมเก็บฮิวเก็บฮิวอันนี้ก็คือฮิวรถแหละเนาะ ปึ๊บเก็บเก็บเก็บโอเค เหมือนจะ โอเคแล้วนะครับ โอ้ยโอ้โหอย่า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 ทำแบบนี้ไม่ดีไม่ดีนะครับ เราเก็บโอ้จะเก็บจะเก็บไม่ได้เก็บไม่ทัน ปึ๊บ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  อืมนี่ อุ้ยอุ้ยเพิ่มได้เพิ่ม strength สี่ดิเราเพิ่ม strength สี่ไปเลย อืมอืมอืมเก็บเลือดด้วยนะเก็บเลือดด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ตัวใหม่หรือเปล่า โอ้ตาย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  อย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เราเราต้องเก็บของด้วยนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บอืม โอเค อื้อหือกะจะมาลองอาวุธใหม่นะครับไม่ต้องลองนะครับอาวุธใหม่ อุ้ยมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้อืมมาทำไมยุ่งทำไมอย่ามายุ่ง ปึ๊บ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  เชฟเชฟเชฟเหรอ เราจะโฟกัสแค่อ่าซอมบี้ที่อยู่ใกล้ๆตัวนะเพราะว่า ไอ้สิ่งจำเป็นหลักนะครับคือรถเราอ่ะตอนนี้น่าจะมาครึ่งทางแล้วอ่า speed speed up speed อืม ตัวช้าตอนนี้ตัวช้า เก็บเก็บเลือดครับเก็บเลือด ปึ๊บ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  อืม ปึ๊บโอเคโอเค โอ้โหบอสมาอีกแล้วบอสมาอีกแล้ว ปึ๊บ อืม ปั๊บนี่กด skill ไปด้วยนะครับโอ้โหมองไม่ค่อยเห็นเลย ปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าทำอย่าทำ อย่าทำอย่างนี้เราเก็บเราเก็บเราเก็บเลือดนะครับเราเก็บเลือด มาดิมาดิเก็บเลือดสู้เก็บเลือดสู้เว้ย โอเคโอเคเลยเราเก็บสู้ โอ้เรามีอันนี้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วมันมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย เฮ้ย ไอ้ซอมบี้อย่ามากวน โอเคโอเค เฮ้ยซอมบี้อย่าอย่ากวนซอมบี้อย่ากวนซอมบี้อย่ากวน อย่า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 กวนอย่ากวนอืม ปึ๊บปึ๊บ สครูมาเตอร์มาอีกแล้วเมื่อกี้เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ ปึ๊บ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  เก็บเก็บเลือดสู้เก็บเลือดสู้ เก็บเลือดสู้เก็บเลือดสู้นี่ โอ้ย น่าจะได้เงินเยอะนะเนี่ยอือหือ โอ้เก็บเลือดสู้เก็บเลือดสู้อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้วอืม อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้วอืมเอาซี่เอาซี่เราเปิด skill ไว้นี่เราเก็บเลือดด้วยนะครับ ปึ๊บอ่ะไม่เก็บให้แล้วพี่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บนี่เก็บแล้วก็ฟันเก็บแล้วก็ฟันโอ้โหนาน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 เกิน นี่ยังไม่ถึงอีกจุดหนึ่งเลย มันนานเกินไปแล้วนะ นี่ต้องบอกว่าเราเพิ่งผ่านตรงกลางมาได้ไม่ไม่นานนะทุกคนนะ โหมดนี้ต้องมีเวลานิดนึงนะ อืม ไม่ฮิวด้วยนะครับไม่ยอมฮิวให้ด้วยนะ ปึ๊บนี่นี่ตีตีตัวไหนอยู่ในรถตัวไหนอยู่ในรถอย่าขึ้นรถ อย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถอย่าขึ้นรถ โอเคอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ปึ๊บเราตีไปด้วยนะเก็บเลือดไปด้วย โอ้โหนานมากหมวดนี้ เมื่อยเลยนะครับบอกเลยว่าเมื่อยมากนะ อืมดักหลังไว้สักทีหนึ่งนะครับ โอเค บอสมา เอ้า mission fail ทำไม fail อ่ะ เฮ้ยทำไม fail อ่ะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างนะสำหรับการเล่นโหมดใหม่นะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวคงต้องไปศึกษากันก่อนนะครับว่าโหมดใหม่เนี่ยเล่นยังไงนะครับถึงจะผ่านนะ เมื่อกี้นี่คือแบบ คือเลือดก็น่าจะยังมีอยู่นะสำหรับของรถเราอะ เออ แต่มันไม่ผ่านนะ ก็งงเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวก็คงต้องลองกันไปเรื่อยๆนะครับ เออ ส่วนใครที่เล่นแล้วผ่านแล้วนะครับ มาแชร์เทคนิคกันได้นะครับว่าเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ผ่านแล้วต้องทำยังไงนะเออ ใครที่แล้วก็มาแชร์กันได้นะครับ ส่วนใครยังไม่เล่นก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ น่าจะมีวิธีการเล่นผ่านเนี่ยมาแน่นอน แต่คิดว่าที่ผ่านแน่ๆก็คือเล่นกับคนอื่นนะครับ อย่าไปคนเดียวแบบผมนะ ไปคนเดียวนี่น่าจะยากมากๆเลยนะ เออ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมันยาวจนเกินไปนะ เพราะว่าโหมดเมื่อกี้ก็ยาวเอาเรื่องอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แต่ก่อนจะจากกันไป ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับผม zetdefault สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ